เป็นกลางประมาณเท่าไหร่
เป็นกลางประมาณหกหก
ตอนนี้กำลังเทสน้ำ
ไม่เกินเจ็ด
ที่อำเภอหนองเสือตำบลบึงบาตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือ
มันเป็น
เป็นน้ำประปาใช่ครับมันเป็นน้ำประปาจริงๆน้ำที่ต้องใช้
ขึ้นแล้วยัง
ที่แบบ
เนี่ยค่อยขึ้นนะพี่
เนี่ยแค่แค่ใส่นิดเดียวขึ้นแล้ว
น้ำขึ้น
ขึ้นมาสี่แล้ว สี่จุดสองแล้ว จากสามจุดหกขึ้นมาสี่จุดสองแล้ว
เดี๋ยวขึ้นไปอีกไม่ต้องห่วง
มัน
ถ่ายไปเรื่อยๆ
ละลายใช่ไหม
กำลังขึ้นเรื่อยๆอยู่ค่อยๆละลาย
นี่เราไม่ได้คนมันนั้นเนี่ย
ใช่ใช่
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
นี่หมายถึงว่าเวลาเราจะลดน้ำเนี่ยเราเอามาผสมน้ำก่อน
ได้ครับ
ให้ได้ค่าก่อนใช่ไหมแล้วเราไม่มีเครื่องวัดเราจะกำหนด
จะ จะ จะโรยแล้วก็ลดได้หรือว่าจะผสมน้ำแล้วลด
ค่ะเอาโรยโรยแล้วก็ลดเอาก็ได้ค่ะ เอาโรยเม็ด
กะพอประมาณใช่ไหม
กะกะแค่
แต่เขาก็โรยแต่เขาก็โรยอยู่แล้ว
โรยไปอย่างเงี้ย โรยโรยแล้ว
แต่ว่ามัน
มันยังน้อยไปยังไม่พอ
กี่วันทีล่ะ
มันยังน้อยไปไม่พอโรยอ่ะ
ก็โรยไม่ไม่ไม่
นี่เดี๋ยวถามท่าน
นี่จะหกแล้ว
เขาเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ
ผู้ดูแลพืชผู้ดูแลเมล็ดพืชของประเทศ
เนี่ยขึ้นมาจะหกแล้ว
ดูแลเมล็ดพืชของ
เนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว pH น้ำ
สุดยอดแล้ว ระดับระดับอันนี้มาแล้วเนี่ย
เขาก็อยากมาช่วย
เหงื่อด้วยเหงื่อนั่นกันเลย
เราเราลงเราเราไม่กลัวเราเรื่องความร้อนไม่กลัว
มาร้อนๆเลย
ร้อนอย่างนี้
เดี๋ยวเนี่ยดำเนี่ยขนาดแฟนนะปกติเขาเป็นคนขาวใช่ป่ะเนี่ยบางทีกลางวันไม่จับตัวเขา ร้อน กลางวันมันเดินถอดเสื้อนะโอ้ยตัวโคตรดำไม่น่าเชื่อเลยอ่ะผิว
นี่เขียว
ผิดไปเลย ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
เนี่ยเขียว
มันดำไปได้อ่ะคิดดูมันแดดมันแรงอ่ะนะ
ครับความหวานระยะเวลาไม่ถึงสามนาทีตอนนี้ค่าน้ำเปลี่ยนขึ้นมา
แต่ที่ที่ต้องการให้เธอใช้ไงเห็นไหม
ที่อยากจะให้ใช้เพราะว่ามันเปลี่ยนค่าน้ำจากที่เป็นกรดอยู่
เออมันขึ้นจริงๆเห็นเห็นเลย
เนี่ยแค่กี่นาทีเนี่ยจับเวลาเนี่ย ตอนนี้สองนาทีกว่าๆขึ้นมาจะหกแล้ว ทีนี้วันนั้นเราจะให้มันเร็วแล้วก็ละลายน้ำอ่ะลดลดลงไปมันจะได้เร็วกว่า ที่ว่าเราเอาเม็ดโปรยแล้วรอ
เขากลัวกะไม่ถูกต้องทำยังไงอ่ะ
ก็คือละลายน้ำเนี่ยแหละ
ไม่กลัวกะไม่ถูก
ประมาณเท่าไหร่น้ำต่อน้ำกี่ลิตรอะไรเงี้ย
น้อย กำหนึ่งต่อน้ำเมื่อกี้กำหนึ่งใช่ไหมต่อน้ำ
เนี่ยน้ำถังนั้นน่ะกำมือเดียวก็พอแล้ว
กำมือหนึ่งค่ะ
มาอ๋อหมายถึงถังรถฝักบัวน่ะกำกำมือใหญ่ๆนะ
ใช่
กำกำเท่าที่อยู่อ่ะแล้วลง
กำอยู่อ่ะ
ฝักบัว
เมื่อกี้เห็นใส่ไปเยอะแยะมันถึงว่าไง
ใช่มันเร็ว
คือถ้าจะเราเราลดบ่อยๆอ่ะ
นาคราชคู่ เอ็น บี เอ็น double ดี double ถูก double คุ้ม